โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับก็ไม่ได้เจอกับพี่นานเลยนะครับพอดีติดงานยุ่งไปหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยจะมาบอกข่าวดีสำหรับใครที่อยากได้โค้ดฟรีๆนะครับสำหรับโค้ดเว็บ redshop นั่นเองนะครับก็จะเป็นโค้ดเครดิตฟรีๆเพื่อจะเอาไปซื้อไก่ตัน หนึ่ง บาทในราคา หนึ่ง บาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับผมมีเว็บเดียวในประเทศไทยนะครับผมที่ขายไก่ตัน หนึ่ง บาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหลายคนก็จะรู้จักกันดีในเว็บที่ชื่อว่า red shop นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับก็คือจะ แจกตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ก็มีสองโค้ดมาแนะนำนะครับแอดมินเขาให้มาเลยเป็นโค้ดฉลองวันเกิดของแอดมินเว็บ red shop นั่นเองนะครับบอกเลยว่าใส่ได้จุจุจัดๆเลยนะครับ สองพัน คนแล้วก็จะมีอีกโค้ดหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับใส่ได้จุๆเลยนะครับใครที่อยากได้โค้ดเยอะๆเนี่ยพี่แนะนำนะครับสมัครหลายๆบัญชีเนาะแล้วก็มากดใส่โค้ดเครดิตนะครับครั้งละหนึ่งโค้ดเราก็จะได้ไปครั้งละหนึ่งโค้ดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ใครที่อยากรู้แล้วว่าโค้ดคืออะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องพี่กันหน่อยละกันเดี๋ยวพี่จะมาแจกบ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาสอนซื้อไก่ตันในราคาหนึ่งบาทกันด้วยนั่นเองนะครับมาตามพี่ไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดฟรีๆใส่ได้ทุกคนแต่มีจำกัดนะนะครับ สองพัน คนเท่านั้นไปตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็พาเข้ามาในส่วนเว็บ redshop เป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหลายคนรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเว็บนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าใครๆก็รู้จักนะครับใครเข้ามากดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยหรือว่าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยมาเลยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสามารถเติมอั่งเปาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใครที่อยากเติมอั่งเปาก็กดที่อั่งเปาหรือว่าใครที่จะโอนธนาคารก็มีมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สามารถโอนธนาคารได้เลยไม่มีค่าธรรมเนียมทั้งสองเลยนะครับผมก็คือเติมหนึ่งร้อยก็คือเข้าหนึ่งร้อยเลยนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีก็อยู่ด้านบนแบบนี้เห็นไหมก็จะมีกิจกรรมแจกผลจิ้งจอกนะครับกิจกรรมแจกผลมังกรนะครับกิจกรรมแจกโค้ดฟรีๆในช่อง TikTok เว็บ redshop นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีติดต่อแอดมินเพจนั่นเองนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะมีไก่ตันหนึ่งบาทตามที่พี่บอกนะครับนี่ครับไก่ตันหนึ่งบาทก็คือลงทุกวันนะครับฟังไม่ผิดนะครับแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยเขาจะลงเยอะที่สุดนะครับจะลงเยอะมากๆแล้วก็อย่างเช่นเมื่อวานวันเกิดแอดมินใช่ไหมเขาลงไปยี่สิบ ไอ ดี ตึงๆนะครับผมลงไปยี่สิบ ไอ ดี ตึงๆเลยแล้วก็จะมีไก่ตันยี่สิบเก้าบาทนะครับสุดฮิตสุดฮอตเนาะแล้วก็จะมีไก่ตันสามถึงเจ็ดหมัดนะครับหรือว่าจะเป็นไก่ตันหกหมัดเจ็ดหมัดดาบคู่โอเด้งนะผลคิสเนะถาวรผลคิสเนะในกล่องผลมังกรพร้อม rework นะครับเผ่า วี สี่ ตึงๆก็มีเหมือนกันนะครับผมใครอยากได้ก็สามารถกดซื้อ ตามใจชอบได้เลยซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องนะครับไม่มีสุ่มนะครับย้ำว่าไม่มีสุ่มนะซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งบาทก็คือซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะทีนี้เรามาดูโค้ดฟรีๆกันดีกว่านะครับขั้นแรกง่ายๆเลยให้เรากดไปที่ชื่อบัญชีของเราตรงนี้กดไปหนึ่งทีนะครับมันก็จะมีคำว่าแลกคูปองตรงนี้นะครับกดคำว่าแลกคูปองตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้าแลกคูปองหรือว่า redeem code นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับให้เราเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้โค้ดคืออะไรนะครับเดี๋ยวพี่ขยายจอก่อนนะครับอ่ะเอาไว้แบบนี้แหละแล้วก็ไปเอาโค้ดมาโค้ดมีสองโค้ดนะพี่เอาใส่ Notepad ไว้นะครับโค้ดแรกเนี่ยก็จะเป็นโค้ดตั้งแต่เมื่อวานเนาะนี่ครับโค้ดนี้ยังไม่หมดนะโค้ดนี้ยังไม่หมดใส่ได้ทุกคนเลยนะครับผมจำกัด สองพัน คนเท่านั้นนะครับอ่ะจากนั้นก็กดแลกคูปองไปได้เลยนะครับสาม สอง หนึ่งปุ๊บนะครับเรียบร้อยขึ้นเขียวเรียบร้อยนะครับนี่ครับมาหนึ่งคูปองนะครับตอนนี้พี่มีสองคูปองแล้วทีนี้ กดใส่อีกรอบนะครับกดไปที่แลกคูปองนะครับจากนั้นคูปองที่สองคืออันนี้โค้ดที่สองนะเป็น red shop เอช บี ดี นั่นเองนะครับหรือว่า Happy Birthday นะครับนี่ครับเป็นโค้ดที่สองเนาะ red shop พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะตัวแรกจะเป็นตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัวใหญ่อีกสามตัวด้านหลังก็จะเป็น เอช บี ดี นั่นเองนะพิมพ์ตามพี่ได้เลยตัวใหญ่ตัวเล็กก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดแลกคูปองไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่ครับได้มาสองเครดิตตึงๆนะครับผมได้มาสองเครดิตตึงๆก็คือเราสามารถเอาเครดิตที่เรากดเมื่อกี้เนี่ยมารอกดไก่ตันหนึ่งบาทได้เลยนะครับทีนี้วิธีการเช็คเวลาลงสต็อกไก่ตันเนี่ยเช็คยังไงแอดมินเขาจะโพสต์หน้าเพจครับให้เรากดเลื่อนลงมาล่างสุดก็จะมีลิงก์เพจอยู่ตรงนี้ไหมเรากดเข้าไปเลยนะครับแค่นี้ง่ายๆนะสำหรับวิธีการ ดูเวลาสต็อกไก่ตันหนึ่งบาทว่าแอดมินเนี่ยเขาลงเวลาไหนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดฟรีๆนะครับจากเว็บ redshop นะครับวันเกิดของแอดมินนั่นเองนะครับก็อย่าลืมอวยพรใต้คลิปนี้ด้วยหน่อยละกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ